จากโจทย์นะครับ ออกแรง F ในแนวระดับ ผลักมวล M เล็กนะครับให้ถลายไปบนมวล M ใหญ่นะครับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับ หรือค่า มิวให้เป็นสัญลักษณ์ตัวมิวนะครับเป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างมวล M เล็กกับมวล M ใหญ่ตามโจทย์นะครับแต่ระหว่างมวล M ใหญ่กับพื้นเป็นพื้นลื่นนะครับ ระหว่าง M ใหญ่กับพื้นไม่มีแรงเสียดทานแต่ระหว่าง M เล็กกับ M ใหญ่มีมิวจึงมีแรงเสียดทานนะครับโจทย์ต้องการหาความเร่งของมวล M ใหญ่ มวล M เล็กกับมวล M ใหญ่นะครับเราเห็นมวลสองก้อนติดกันอาจจะคล้ายๆกับมวลระบบนะครับก็เป็นมวลระบบนะครับเพียงแต่ว่ามวล M เล็กกับมวล M ใหญ่ไม่ได้มีความเร่งเท่ากันนะครับเพราะว่าลักษณะนี้นะครับมวล M เล็กอาจจะเคลื่อนที่ ด้วยความเร่งเท่ากันกับมวล M ใหญ่ก็ได้หรือเคลื่อนที่เร็วกว่ามวล M ใหญ่ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นความเร่งอาจจะเท่าหรือไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของการทำโจทย์ลักษณะนี้นะครับเราจึงควรที่จะคิดแยกที่มวล M ใหญ่เลยนะครับ เพื่อจะหาความเร่งนะครับ พิจารณาแยกจากมวล มวล M ใหญ่มาพิจารณาในสมการหาความเร่งคือซิกมา F ส่วน M นะครับ M ใหญ่ตัวเดียวนะครับคิดแยกเลยนะครับ เมื่อเราจะคิดแยกนะครับที่มวล M การคิดแยก พิจารณาแรงที่กระทำเฉพาะกับมวลก้อนนั้นแรงที่กระทำกับมวล M ใหญ่มีแรงอะไรบ้างตอนนี้ระหว่าง M ใหญ่กับพื้นเป็นพื้นลื่นนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีแรงเสียดทาน อ่าแต่ M ใหญ่มีแรงเสียดทานที่เกิดจาก M เล็กด้านบนเรามาค่อยๆวิเคราะห์กันนะครับเมื่อ F นะครับกระทำกับมวล M เล็ก มวล M เล็กจะถลายไปทางด้านขวามือดังภาพใช่ไหมครับ ในขณะที่มวล M เล็กถลายก็จะเกิดแรงต้านแรงเสียดทานจากมิวนะครับแรงเสียดทานต้านไปทางด้าน ซ้ายมือตรงกันข้ามกับแรงผลักนะครับ M ตอนนี้พิจารณา M เล็กก่อนนะครับ M เล็กถูกแรงกระทำถลายไปทางขวาแรงเสียดทานต้านให้สัญลักษณ์ว่าเป็นแรงเสียดทานที่กระทำกับมวล M เล็กใช่ไหมครับ จากนั้นแรงเสียดทานที่ต้านนี้ครับเป็นแรงที่ M ใหญ่กระทำกับ M เล็ก คือแรง M ใหญ่ กระทำแรงเสียดทานไปที่ M เล็ก เป็นแรงกิริยาจึงเกิดแรงปฏิกิริยาตามกฎการที่ข้อที่สามของนิวตันนะครับที่ M เล็กกระทำกลับคืนมาที่ M ใหญ่ แรงนี้แหละครับเป็นแรงที่ M ใหญ่ถูกกระทำ นะครับโดยขนาดของแรงเสียดทานสองแรงนี้นะครับมีขนาดเท่ากันแต่ทิศตรงกันข้าม แรงด้านบนที่เห็นในภาพนะครับเป็นแรงที่ M ใหญ่ เสียดทาน M เล็ก ส่วนแรงที่ m เล็กเสียดทาน m ใหญ่เป็นแรงปฏิกิริยากลับมา เป็นแรงที่มีขนาดเท่ากันในทิศตรงกันข้ามนะครับ เราสามารถคำนวณ F หรือแรงเสียดทานที่คำนวณจาก F หรือแรงเสียดทานที่กำลังทำกับ m เล็กนี้นะครับ ได้จาก mu n โดย n นี่ครับเป็นแรงเสียดทานที่กระทำกับ m เล็ก เพราะฉะนั้น n เปลี่ยนเป็น mg ก็เป็น m เล็ก g นะครับ เรานำแรงเสียดทานนี้นะครับ เป็นแรงเดียวที่กระทำกับมวล m ใหญ่นะครับ เพราะว่ามวล m ใหญ่ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างพื้น ดังนั้นซิกมา F ตัวนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น mu m เล็ก g ได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบเท่ากับ mu m เล็ก g ส่วน m ใหญ่ครับ
มาโรงเรียน เรียนฟิสิกส์ กับครูพนัทง่ายขนอเข้าใจดีด้วย กลับไปบ้าน อยากเรียนฟิสิกส์ต่อ ก็เข้าไปเรียนได้ในช่องแก่นฟิสิกส์ แก่นฟิสิกส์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 กด subscribe ช่องแก่นฟิสิกส์ขอให้สนุกกับการเรียนนะครับ